สวัสดีปีใหม่ปี หกสี่ นะคะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงมุก สวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้า อาจารย์ทิตรีเทวีโชคค่ะ
ค่ะ ก็คู่จิ้นนะคะ มาแบบเดิมนะคะ
<laughs>
ความแม่นนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ปีใหม่นี้เรามีอะไรมาแจกกับแฟนรายการดีไหมคะ
ดีค่ะ
เป็นจับคู่ปฏิทินนะคะ
ค่ะ
มีแผ่นดวงนะคะของอาจารย์บุญสุภาแล้วก็ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของปี หกสี่ นะคะ เซตนี้นะคะเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ให้แค่ สามสิบ ท่านนะคะ เพียงแค่โทรมานะคะ เราบอกว่าเป็นแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ ก็ในปฏิทินของเรานะคะ ก็จะมีปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ สิบสอง นักษัตรนะคะ เป็นหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขแบบนี้นะคะ สามารถเข้าห้องฟรีด้วยนะคะ แฟนรายการที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักหรือโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ มาที่ชาวราศีตุลนะคะประจำเดือนมกราคม
ตุลค่ะประจำเดือน
ซึ่งเป็นปีใหม่ของเรานะคะ
มกราคม ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ ถึง สิบสาม
อ๋อ
พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ มาดูว่า โอ้โห <chuckles>
มาดูว่าการงานการเงินความรัก
การเงินความรักของชาวราศีตุลนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ การงานของชาวราศีตุลนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีการประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะคะ มีโอกาสได้เอ่อมิตรภาพที่ดี ความสำเร็จจากการทำงาน นำผลมาสู่มิตรภาพที่ดีในเรื่องของงานนะคะ
ค่ะ
ถือว่างานดีเลยนะคะ ก็ ก็ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ได้มิตรภาพที่ดีด้วย แล้วก็ส่งผลให้งานนั้นประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยนะคะ ไพ่นี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ เป็นไพ่ที่เหมือนกับเราคงจะต้อง ต้องมีการ
ทำบุญ
ทำบุญนะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขารอคอย
อืม
นะคะ สิ่งที่เขารอคอยเป็นสิ่งที่ เอ่อ พันพัวอยู่กับคุณมานานแล้ว นะคะ
แต่ว่ามีโอกาสได้เงิน
แต่มีโอกาสได้เงินนะคะ ก็ให้คุณทำบุญทำบุญนะคะ ทำบุญในช่วงเดือนมกราคมด้วยนะคะ มันก็จะส่งผลให้คุณ เอ่อ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ เอ่อ อย่าไปหวงนะคะ อย่าไปหวง ต้องบอกเลยว่าอย่าหวงเลยนะคะ เพราะมากมายเหลือเกิน เยอะเหลือเกินนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นเนี่ยนะคะ ความรักนี้สิ่งที่คุณจะได้จากความรักนั้นเนี่ย
โอ
มันมาจากอะไรบ้างคะ
้
มันมาจากสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ นะคะ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณยังจะต้อง ต้องหนักใจ
อืม
นะคะ ด้วยนอกจากหนักใจอะแต่ในความหนักใจนั้นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณ นะคะ ในความหนักใจของเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา
อืม
ในในในช่วงนั้นด้วยนะคะเอ่อแต่ความรักก็ไม่ถึงกับว่าเอ่อไม่ไม่ดีไม่ส่งผลร้ายนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ก็กลางๆก็แล้วกัน อาจารย์ก็ทำนายว่ากลางๆก็แล้วกันในเดือน
แล้วมีสิทธิ์ที่จะได้ของกำนัลจากความรักไหมคะ?
มีสิ่งที่จะได้ของกำนันจากความรักไหม เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเอ่อในขณะที่มันมีสิ่งที่ อยู่ภายในของเรา
ค่ะ
แต่มันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้สิ่งดีๆจากความรักมา เพราะว่ามันเป็นรูปถ้วยนะคะ หกถ้วยมันอาจจะได้สิ่งที่คุณ คิดริเริ่ม เกี่ยวพันกัน จากความรักเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลให้ความคิดริเริ่มนั้นเนี่ย มันก็เริ่มจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะทำอะไรร่วมกับ คู่ครอง คนรัก ของคุณ
อืม
เนี่ย มันก็จะส่งผลให้คุณสำเร็จด้วย
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าหกถ้วยเนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่าเจ็ดถ้วยเนี่ย คือสิ่งที่คุณ วางเป้าหมายไว้เนี่ย มันใกล้จะสำเร็จแล้ว
ค่ะ
นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะเนี่ยนะคะ ก็ ก็ ก็ไม่มี ไม่มีผลอะไรมากกับชีวิตของคุณนะคะ คุณก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ยังเข้มแข็งอยู่ ยังพร้อมที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอะไรไปได้อีก ยาวๆเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็มีบ้างค่ะ ลาภลอยเนาะ ได้บ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆก็ไม่เยอะนะคะ
อืม
แต่ก็ ก็มีโอกาสทีเดียวนะคะ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับที่จะไม่มีโอกาสนะคะ ก็ถือว่าในเดือนมกราคมของชาวราศีตุลนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าไปได้สวยเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีตุลกันเลยนะคะการงานเนี่ยขึ้นหกถ้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีผลดีในเรื่องของงานนะก็คือได้พันธมิตรหุ้นส่วน
อืม ค่ะ
นะคะ หรือได้พบปะคนใหม่ๆ
อืมอืมใช่ค่ะ
นะคะ สร้างตรงนี้ได้นะคะ เป็นเรื่องของงานเนี่ยจะเป็นการที่มีการเจรจากันที่ดีนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ย ต่อให้เราจะได้เงินหรือไม่ได้เงินเนี่ยเราเป็นทำบุญดีกว่าหรือให้ทานนะคะหรือเอาเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยไป
เป็นทำบุญค่ะ ให้ทานค่ะ ค่ะ
ทำในสิ่งที่งอกเงยหรือให้คนอื่นในทางที่ดีนะคะ
ค่ะเพราะคนรอเขาเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาในเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราคาดหวังนะคะ แต่เป็นไพ่ถ้วยขึ้นมาในรูปของเจ็ดถ้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดหวังในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ว่าเราจะหวังแก้วแหวนเงินทองหวังอะไรที่ทำด้วยกับคนรักหรือครอบครัวหรือหุ้นส่วนเนี่ย
เจ็ดถ้วยค่ะ มีโอกาสมีโอกาส
ใช้คำว่ามีโอกาสนะคะ
มีโอกาส มีโอกาสค่ะ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราพร้อมที่จะสู้และไปได้สบายๆเลยค่ะ
อืม ยาวๆเลยค่ะ
มีความมั่นคงในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณมีลุ้นเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝากปฏิทินของอาจารย์บุญสุภาด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่เราจะใบ้หวยได้ไหมคะเนี่ยไพ่ถ้วยก็มาแล้วค่ะ
ได้ถ้วยก็มาแล้วนะคะถ้วยเท่าไหร่คะ
นี่เราเรา เราไม่ได้ใบ้นะคะ
สองสี่หกนะคะ
แต่ว่ารัฐบาลยังไงเราก็ซื้อติดไว้จะดีกว่านะคะ
ติดไว้ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มี
หกนะคะ
หกถ้วยแล้วก็มีเจ็ดถ้วย
มีเจ็ดถ้วย หกเจ็ด
แล้วก็มี
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
Ace of Cup
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็อ่าอันนี้เป็น Ace อ่า Pentacle
Pentacle ค่ะก็
ค่ะ ก็
ตีเอาเนาะ หกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาเสริมพืชมงคลนะคะ ให้กับชาวราศีตุลนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ
ได้ค่ะ โอ้ ดอกกุหลาบ
ใช่ค่ะ แล้วก็สีนะคะที่เสริมมงคลนะคะ ให้เน้นสีฟ้า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมราศีต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ